คุมองก้ามานี่
ไปก่อนเลยนะ
เดี๋ยวฉันก็จะกลับแล้วฉันจะไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก่อนกลับฉันอยากจะ สารภาพความในใจ ของฉันน่ะนะ ฉันอยากจะมอบสิ่งนี้ให้เป็น ของที่ระลึก ให้กับเธอเอาไว้น่ะมันเป็นดอกกุหลาบพิษเปรียบกับความสวยงามความงดงามของคุมองก้าแล้วก็ความดุร้ายพิษไร้กาจของเธอไว้อะ เธอจะรับไว้ได้ไหมอ่ะ
ถ้าเจ้าให้มาข้าก็รับหมดแหละ
อันนี้ พรุ่งนี้ฉันคงจะไม่ได้อยู่แล้วแล้วฉันก็จะคงไม่ได้เห็นร่างจริงของเธอฉันเสียดายมากเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะ มันก็แค่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแค่นั้นเอง
ฉันเลยอยากจะมาบอกลานะ เธอคือไคจูที่งดงามสุดสำหรับฉันเลยล่ะ แต่ด้วยข้อจำกัด
แล้วก็สำคัญที่ข้าควรพูด
อ่ะ
ข้าเป็นเจ้าเอง
มนุษย์ของเรานี่เอง คุณ owenx ขอเสียงปรบให้เขาหน่อย
อะไร
ผม อะไร
เจ้ามนุษย์นั่นนะนะ
ฮัลโหล มาจากเผ่าไหนเนี่ย
จำไม่ได้
อ้าว
เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
สวัสดีเจ้าสัตว์เลี้ยง
วันนี้อ่อง อะไรเดี๋ยวอะไรวะอุ้ยอ้าวนี่คุณคุมงก้าอ่ะฉันไปที่ร้านฉันไง
ให้ก่อนไม่งั้นฉันจะให้
ไอ้เหี้ยอย่าให้ลำบากนะเว้ย
ตื่นเต้นขึ้นซะหน่อยละกัน
ตายแต่ไม่รู้ว่ามีตัวผู้มา